มื้อนี้อาจารย์วิทยามาลำอยู่บ้านโคกสูง
อดีตผู้ใหญ่บ้าน
อีพ่อจ้ำเฮาอดีตผู้ใหญ่บ้านเรามักเสียงแคนว่าเอ๊ะเสียงแคนนี่ลำมันเสียงปลอมหรือเสียงอีหลีก็เลยให้
อดีตผู้ใหญ่บ้านเนี่ย
ลูกแคนนี่แหละนนทนนท์นี่แหละบ้าเป่าเราตีบ้าน100 บาทบาทนี่ให้เป่าว่ามันแคนอีหลีบ่ว่าหันเป่าถึงหันแล้วสงสัยว่าเปิดเศร้าพะนะ
นั่น
บาทนี้ก็เลยให้เป่าอีหลีเอาทดสอบอีหลีเอาจังซี่ซะเป่าไล่ใหญ่มวนมวนให้อีพอสนองฟังดูให้สมเงินเพิ่นร้อยเพิ่นจ้างดูเอาเริ่มเชิญบาทนี้ให้เป่าไล่ใหญ่มวนมวนไล่อ่านหนังสือเด้อ
ต้นระบบ
ฟังคักๆเด้อมันไม่มาตักใส่เด้อเนี่ยเป่าสดๆบ่ได้เปิดคลิปบ่ได้เปิดหยัง
ของสด
เราสงสัยว่าเป็นจังไดมันแม่นมาแค้นแท้หรือมาแค้นปลอมแล้ววะ ที่พ่อหนองพ่อจำบ้านโคกสูง
ได้เป็นครูเป็นเจ้าเป็นนายกับตาจำในละ
ครับผ
ปีนี้ 13 คนแล้ว
ม ฮะ
ปีต่อไป ปีละ10 กว่าคนเห็นจังไหนตาจำมันจะไหวดิ
เอาเฮ็ดซอย
เว้าได้ เว้าปากเป็นปากเว้าคุยเป็นคุย
เอาฟังคักๆบัดนี้ฟังคักๆแมนบ่ ฟังคักๆแมนบ่เบิ่งคักๆ
ใจยังไงจำมัน มันใจยังว่า
เดินไปยายก่อนไป นี่คือแคนสดๆไม่ใช่เปิดเทป หมอลำเวยาแคนหมอลำเวยาเนี่ยระดับปริญญาตรีตอนนี้กำลังเรียนอยู่ที่มหาลัยมหาสารคามปีแรกสอบได้แล้ว มีแต่สิไปรอเรียนเดือนมิถุนายน
ว่าตาจำที่เว้าเรื่องได้เป็นครูเป็นหยังเนี่ยครับผู้สันผู้ตาเว้า
ครับ
ลงนั่งลงแล้วเนี่ย
อีพอสนองนี่เป็นพ่อจ้ำบ้านโคกสูง
บ้านสำโรงกับมาหลายทั้งอื่นกับมาหลายเนี่ยเป็นครูเป็นเจ้าเป็นนายเนี่ย
ได้เป็นคู่10 กว่าคนแล้วแต่เล่าบอกเป็นผู้ศักดิ์สิทธิ์คัก
เล่าปาก
ศักดิ์สิทธิ์มือนี้กับหมอลำเวยาแล้วว่าแสงงานบักหลายอย่างเขาแล้วว่า ให้ซื้อเสียงดังมาสั่นแล้วว่าฮะ
มองนี่หันใจบ่ได้มองเสิร์ชเนี่ย
เรายังสงสัยก็ได้เป่าให้ฟัง เอาหาหมองลงมาในนู่น โอเค เดี๋ยว
โอ้ย
เก็บหนึ่งหมอแคนมันจะมีอยู่สองลายคือลายน้อยกับลายใหญ่ว่าหันเป่าลายใหญ่เขาเอิ่นว่าลายอ่านหนังสือ บานนี่ให้นุ่นนี่เป่าลายน้อยลายที่เขา ไอ้รัฐบาลนี่ไปเป่าเทิงฟ้าพวกเขาบอกนี่หลงเข้ามาบ้านเมืองไทยโดยนี่ว่ามีลัทธิคอมมิวนิสต์แล้วเพราะเสียงแคนเสียงแคนนี่ไปเป่าให้พวกที่หลงป่าเข้ามาสมัยพระพุทธสถิตพระ โดนี่ ประเทศไทยบ่มีคอมมิวนิสต์ย้อนเสียงแคนเอาเป่าไล่ที่เขาเป่าใส่อื่นมาไล่น้อย
ก็มันตายครับมัน
อาเชิญ
ว้ายน่าเดี๋ยวท่อมมาไว้น้ำพอได้จ่ายค่าท่อมน้ำอีก ภูมิใจว่าแต่จำมาเนี่ย
ยายก่อนไป
อันตอนโยนเสียงง่ายๆ มันเขาเอิ้นว่าจังได๋ โจดอะ ตอนจวด
ตอนจวด ตอนจน
หลายไล่เด้อ ไล่ตัวครับ ไล่ตัวเป็นแดง ไล่ตูดอีกเด้อ ตูด ไล่ลอย ไล่ใหญ่ ไล่เหี่ยวใส่ตอง
เนี่ย
เอ้ย อีพ่อสนองเรามักหลาย ว่าหมอแคนพิทยานี่ของปลอมหรือของแท้พะนะ ก็เลยมาเป่าสดๆ ให้ฟัง นี่แหละแคนแท้ หมอแคนหมอลำวิทยานี่ระดับปริญญาตรี โอเค
สตาร์ทเครื่องไว้เปิดแอร์
โอเค สมควร สมควร เอาละ หาโอ่งอวย หาหม่องโป่งหม่องโล่ง เอาซ้ำนี่ละ บาดนี้ลายน้อยจบลง เต้ยพุทไธสง อีพ่อหนองฟังเด้อ นี่เขาเอิ้นว่าเต้ยพุทไธสง อีพ่อฟ้อน นี่คือบรรยากาศหลังการแสดงหมอลำเสร็จลงแล้ว แม่หยังนู่น
มา เมื่อก่อนกลับมา
สมมติ
กำลังหาเงินอยู่เนี่ย
เอ้ย เอาให้มือกลองนำแน่ 100 หนึ่ง เนี่ย
มั่นใจไว้
มั่นใจเลยเนี่ย โอ้ย พ่อหนองใจใหญ่จะสปอร์ต มอบคนละ 100 100 ให้หมอแคนแล้วก็หมอกลอง เฮ็ด เออ ตัวมึงเอาหมอกลองน่ะ บ่มีกลองก็เอาขึ้นรถแล้ว นี่แหละหมอแคน หมอลำวิทยา หอมหวล ฝากพี่ฝากน้อง สู่ผู้สู่คน อีพ่อน้องเรา ครับ มีหยังก็บอกใส่เด้อพ่อเด้อ มีการมีงานเอิ้นใส่รถบ้านทุ่งแค ขี่รถไปหาลูกนะ
ยังลูกหลานเฮ็ดประสบความสำเร็จ ตาจ้ำเป็นผู้ปากผู้เว้า
ครับ ครับ ครับ
ชัดเจน
โอเค
ปีนี้ได้ 13 ปีนาก็ไปเรื่อยๆ
โอเค สวัสดี สวัสดี อาลาพี่ลาน้อง บัดเมือบ้านเมือซอง แดดฮ้อนหลาย สวัสดี